สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แพริสก็อยู่ในลิเวอร์พูลนะคะแพริสจองโรงแรมไว้ค่ะ ซึ่งก็คือโรงแรมพูแมนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นเองค่ะ โรงแรมพูแมนนี่อยู่ตรงท่าเรือลิเวอร์พูลตรง King Dock นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินจ้า เราก็เลยจะไปเดินเล่นฆ่าเวลากันก่อนค่ะ โรงแรมตั้งอยู่ใกล้ริมน้ำซึ่งมี เอ็ม แอนด์ เอส Bank Arena และ Arena and Convention Center ตั้งอยู่ใกล้ๆค่ะ เป็นหอที่มีการจัดแสดงงานคอนเสิร์ตต่างๆบ่อยครั้ง ส่วนชิงช้าสวรรค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั้นก็คือวงล้อแห่งลิเวอร์พูลค่ะ ถนนริมน้ำนี้เรียกว่า King Palace นะคะ ไปค่ะทุกคนเราไปเดินชมวิวกันค่ะ ท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย เดินมาเรื่อยๆ เรามาถึง Albert Dock หรือว่าท่าเรืออัลเบิร์ตแล้วค่ะ ท่าเรืออัลเบิร์ตนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่คนมาเยือนลิเวอร์พูลควรจะต้องมาค่ะ Albert Dock เปิดใช้งานเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เพื่อเป็นท่าเรือและคลังสินค้า เป็นโกดังแห่งแรกของอังกฤษที่สร้างแบบการก่ออิฐถือปูน คือสร้างจากเหล็กหล่อ อิฐและหินแทนที่จะใช้ไม้ในการก่อสร้างค่ะ การก่อสร้างด้วยวัสดุเหล่านี้จึงเป็นการออกแบบที่ทำให้ทนไฟ จึงเป็นระบบคลังสินค้าที่ไม่ติดไฟแห่งแรกของโลกเลยค่ะ และการออกแบบโกดังที่อยู่ติดกับท่าเรือแบบนี้จะสะดวกแก่การขนสินค้าลงจากเรือมาจัดเก็บอีกด้วยจ้า แถมยังมีการใช้ระบบไฮดรอลิกเครนครั้งแรกของโลกที่โกดังแห่งนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะการออกแบบโกดังรูปสี่เหลี่ยมล้อมท่าเทียบแบบนี้ทำให้ง่ายแก่การรักษาความปลอดภัย จึงเป็นที่นิยมในการจัดเก็บสินค้าราคาแพงเช่นบรั่นดี คอตตอน ชาผ้าไหมบุหรี่ งาช้างและน้ำตาลในยุคสมัยนั้นค่ะ
ดูสิมีกุญแจด้วย กุญแจแห่งความรักจ้าทุกคน ยาวไปนู่นเลยอ่ะ
ร้าน The Beatles Story ก็ตั้งอยู่ที่โกดัง Albert Dock เช่นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ไงเพื่อนๆ สมัยก่อนหากเรือมาจอดที่ Albert Dock ก็จะง่ายต่อการโหลดของขึ้นลงเลยเห็นไหมคะ แต่พอแบบว่ายุคเวลามันผ่านไปแล้วมันเริ่มมีการพัฒนาเรือไอน้ำหรือเรือที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ถ้าเทียบเรือนี้ก็ไม่ใหญ่เพียงพอ เพราะว่าทางเข้าก็แคบไง เรือใหญ่ก็เข้าไม่ได้ ก็เลยเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ซึ่งตอนนี้ก็เห็นแต่เรือเล็กๆจอดอยู่ จากโกดังธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นย่านร้านค้าแหล่งท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นไงคะก็มีกิจกรรมทางน้ำ พายคายัก เล่น paddle board โอ้ยแพรลิสชอบ paddle board มาก เป็นกีฬาโปรดของแพรลิสเลยอยากลงไปเล่นด้วยจัง ตอนนี้แพริสก็เดินเข้ามาในร้านขายของที่ระลึกค่ะ แถวท่าเรือนี้ก็มีร้านขายของที่ระลึกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ มีของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ดูสิมีเป็ดด้วย เป็ดราชินี แล้วที่นี่ลิเวอร์พูลเนาะ ดูสิ จะพลาดไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีของที่ระลึกจาก The Beatles เนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปารีสมาอยู่ด้านหน้าของ Duke Dock นะคะ ท่าเรือดุก ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ท่าเทียบเรือแล้วค่ะ กลายเป็นไวชอลิเวอร์พูลกิจกรรมทางน้ำค่ะ นี่ไงเพื่อนๆ เขามีกิจกรรมทางน้ำด้วยแหละ น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เมื่อกี้ที่ปารีสเห็น paddle board ใช่ไหมปารีสรู้แล้ว เขามาขึ้นจากตรงนี้แหละ นอกจากพายคายักแล้วเขาก็มีให้เราเล่นเครื่องเล่นเป่าลมในน้ำนี่ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ให้เล่นเฉยๆห้ามว่ายน้ำค่ะ น่าเล่นจังเลยอ่ะ เอ้ยทางด้านนี้มีประตูฟุตบอลในน้ำด้วยอ่ะเพื่อนๆ เออกิจกรรมเยอะดีเนาะ แพริสเดินเล่นมาเรื่อยๆ มาเจอกับพิพิธภัณฑ์ Merseyside Maritime ซึ่งเปิดให้เข้าฟรีค่ะเพื่อนๆ หรือจะสามารถบริจาคตามจิตศรัทธาก็ได้ ด้านในจะมีพิพิธภัณฑ์การค้าทาสนานาชาติอยู่ด้วย เราเข้าไปดูกันค่ะ พิพิธภัณฑ์การค้าทาสนานาชาติเปิดในปี สองพันเจ็ด ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ผลกระทบที่เกิดจากการค้าทาสทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ พิพิธภัณฑ์การค้าทาสระหว่างประเทศอยู่ที่ชั้นสามนะคะ ไปค่ะ ไปเรียนรู้อดีตอันโหดร้ายของการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกกันค่ะเพื่อนๆ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการค้าทาสระหว่างประเทศ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พิพิธภัณฑ์นี้จัดแสดงเรื่องราวต่างๆ เช่นมีกี่ล้านชีวิตของชาวแอฟริกันที่โดนบังคับให้มาเป็นทาส แล้วก็ลิเวอร์พูลเกี่ยวข้องอย่างไรกับขบวนการค้าทาสนี้ มีผลกระทบถาวรต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ในแอฟริกัน แคริบเบียน อเมริกาเหนือใต้ และยุโรปตะวันตกอย่างไร ทาสเกิดขึ้นได้อย่างไร นึกภาพเวลามีการทำสงครามระหว่างชนเผ่า ฝ่ายแพ้ก็จะตกเป็นทาสของฝ่ายชนะ ซึ่งทาสก็จะโดนเอาไปใช้งานนะคะ เมื่อหัวหน้าชนเผ่าต่างๆในทวีปแอฟริกา ขายพวกเชลยศึกให้แก่พ่อค้าชาวต่างชาติที่ต้องการแรงงาน เพื่อนๆลองนึกภาพยุโรปในยุคที่กำลังเฟื่องฟูเรื่องอุตสาหกรรม แรงงานจึงเป็นสิ่งที่ต้องการมากค่ะ พ่อค้านักเดินทางจากประเทศมหาอำนาจต่างๆ รวมถึงยุโรปถึงกระโดดลงมาร่วมในธุรกิจค้าทาสนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงจักรวรรดิอังกฤษ เรือค้าทาสเที่ยวแรกของอังกฤษไม่ได้ไปซื้อทาสมาจากแอฟริกาโดยตรงนะคะ แต่เป็นการไปปล้นเรือค้าทาสของโปรตุเกสแล้วล่องเรือข้ามแอตแลนติกไปแลกกับไข่มุก หนังสัตว์และน้ำตาลที่ประเทศอื่น แล้วนำสินค้านี้ไปขายต่อให้กับชาติอื่นได้กำไรอย่างมากเลยค่ะการค้าทาสเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเจ็บปวดในอดีตนะคะ ภายหลังเมื่ออังกฤษได้ยกเลิกการค้าทาสมาใช้แรงงานอย่างถูกกฎหมาย แรงงานทาสก็หมดไปจริงๆ ประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ค่ะ การค้าทาสระหว่างประเทศในอดีตจำนวนมาก ทำให้ทาสจำนวนหลายล้านชีวิตถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานจากแอฟริกาไปสู่อเมริกาและยุโรป จนกระทั่งมีการล้มเลิกระบบทาสเป็นไปไม่ได้ที่จะอพยพทุกคนกลับไปที่ที่เขาจากมา ผู้คนที่เคยเป็นทาสจำนวนหลายล้านชีวิตเหล่านั้นก็กลายมาเป็นประชากรของประเทศ เป็นสาเหตุหนึ่งของการหลากหลายเชื้อชาติในชาติตะวันออก อันนี้เป็นภาพการเดินทางค้าทาสของเรือเอสเซ็กที่ออกจากท่าเรือลิเวอร์พูลเมื่อ สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเจ็ดแปดสาม ค่ะ พ่อค้าทาสมักจะนำทาสที่ซื้อมานอนเรียงกันไปมาจนเต็มท้องเรือค่ะ เพื่อประหยัดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ ทางด้านนี้ก็จะโชว์รูปแบบของการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าในช่วงปี คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรือสินค้าออกจากท่าเรือแต่ละท่าของประเทศต่างๆ เอาสินค้าไปซื้อขายแลกเปลี่ยนที่แอฟริกา จากนั้นเรือบรรทุกทาสก็จะออกจากท่าต่างๆในแอฟริกา ดูที่ตัวเลขสิเพื่อนๆ จำนวนการค้าทาสที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหลายปีนั้นสูงถึง สามจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆเห็นเส้นทางการเดินเรือใช่ไหมคะ ธุรกิจการค้าทาสนี้เฟื่องฟูอย่างมากค่ะ พ่อค้าทาสได้นำทาสจากแอฟริกาไปแลกเปลี่ยนสินค้ากับประเทศหนึ่ง และเอาไปขายให้กับอีกประเทศหนึ่ง ทำกำไรอย่างมหาศาล จนสามารถปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษได้สำเร็จค่ะ เพื่อนๆดูสิคะกำไรจากการค้าทาสมากมายขนาดไหน เงินกำไรที่ได้มาจากภาษีสินค้า เงินกำไรที่ได้มาจากการค้าทาสและแรงงาน สามารถนำไปใช้ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัย ก่อตั้งธนาคาร ธุรกิจค้าทาสเฟื่องฟูถึงขนาดที่ธนาคารต่างๆได้กำไรมากมายจากคนที่มากู้เงินทำธุรกิจค้าทาส มีโรงงานเกิดขึ้นมากมาย คนอังกฤษมีงานทำมากขึ้น หรือแม้แต่มีเงินทุนไปบุกเบิกอุตสาหกรรมใหม่ๆค่ะ นี่คือแผนผังการพัฒนาท่าเทียบเรือของลิเวอร์พูลในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในอดีตลิเวอร์พูลเป็นเมืองท่าและศูนย์กลางการค้าขายกับต่างประเทศที่สำคัญของอังกฤษ ก็ไม่แปลกที่จะมีเรือค้าทาสออกจากท่าเรือที่ลิเวอร์พูลค่ะ ตอนนี้ปารีสอยู่ที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ Merseyside Maritime ตรงนี้มีจัดแสดงเรื่องราวที่ไม่ได้พูดถึงของไททานิกค่ะ เพื่อนๆคงรู้จักเรือไททานิกใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเรือไททานิกจะออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษไปที่นิวยอร์ก แต่จริงๆแล้วเจ้าของเรือไททานิกบริษัท White Star Line นั้นก่อตั้งที่ลิเวอร์พูล มีออฟฟิศอยู่ที่ลิเวอร์พูล ฉะนั้นลูกเรือของไททานิกหลายคนก็จะเป็นชาวลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็น engineer ของเรือ นักไวโอลิน หรือแม้แต่นักดนตรีที่เล่นในเรือก็เป็นนักดนตรีจากบริษัทในลิเวอร์พูลค่ะ นั่นก็เลยไม่แปลกที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะจัดแสดงเรือไททานิกอยู่ที่ลิเวอร์พูล เราออกมาเดินเล่นข้างนอกกันต่อค่ะเพื่อนๆอาคารสามหลังข้างหลังปารีสเป็นอาคารเก่าแก่ของลิเวอร์พูลค่ะ ชื่อว่า The Three Gates ค่ะ จริงๆ อาคารสามหลังนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างๆลองค้นคว้าดูข้อมูลดูค่ะ น่าสนใจจริงๆค่ะ อาคารขวามือสุดก็คือที่ทำการของการท่าเรือลิเวอร์พูลนะคะ อาคารกลางคืออาคารของบริษัทเดินเรือคูนาร์ด ส่วนซ้ายมือสุดคือ Royal River Building เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก อาคารแรกของโลกเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวปารีสจะไปถ่ายรูปกับสี่คนนี้นะคะ
เดินเที่ยวจนดึกแล้วได้เวลาเช็คอินโรงแรมอย่างแท้จริงแล้วค่ะ เรามาดูห้องกันค่ะ เต้นเต้นเต้น ไม่ใหญ่มากแต่ว่าเตียงใหญ่ดีค่ะ เพลิสชอบ
ของในห้องน้ำเพื่อนๆ เสียใจมากอะโรงแรมคืนประมาณหมื่นหกอะแต่แบบว่าไม่มีแปรงสีฟันกับยาสีฟันให้อะสบู่ก็แบบเป็นก้อนแบบเนี้ยอ๋อไม่ได้เอามาด้วยอะ
วันนี้ขอตัวลาไปทานมื้อเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ดูสิ มีอะไรมาให้กินแชมแชม Fish and chip and เชงเชง beef burger
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ